สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมผมจะพามารีวิวรถ วิบาก ที่แปลงจากเว็บร้อยนะครับ มาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมรีวิว ว่าใช้อะไรอะไรอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับ รถอยู่ข้างหลังครับ ไปดูกันเลยครับว่า ผมใช้อะไรบ้างมาแปลงนะครับผม รถเดิมนะครับผมเป็นเว็บร้อยนะครับผมร้อย เอส ยู Box นะครับผม แล้วก็เอาชุดสีตัว ร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับผมเว็บ ร้อยยี่สิบห้า อาร์ มาใส่ มันก็ใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องแปลงอะไรผมผมไม่แปลงอะไรจริงๆมันต้องแปลงนะครับผมถ้าอยากยึด แบบ ทุกจุดแบบเนี้ย แต่แค่นี้ก็ แน่นแล้วนะครับผมน็อต นี่ครับ นี่แค่นี้ก็แน่นนะครับ อันนี้ก็ จะรวมๆหน่อยแต่ก็ ใช้งานได้แล้วครับ ล้มก็ไม่หักไม่แตกนะครับนี่ มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับแน่นๆครับวิ่ง ได้เท่าไหร่มันก็ไม่หลุดครับ เป็นชุดสีของ เว็บร้อยยี่สิบห้าเบาะนี่ผมก็ทำใหม่ซื้อใหม่ เป็นของร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับจริงๆมันใส่เบาะเดิมได้นะครับผมแต่เบาะเดิมผม อ่า ได้ชำรุดไปแล้วนะครับผม ผมก็เลยซื้อใหม่เป็นของร้อยยี่สิบห้าไปเลย <laughs> นี่ครับก็พอดูดีอยู่ครับ โช้คหน้าของผมนะครับ นี่นะครับผมก็จะใช้ของ วี อาร์ นะครับผม พร้อมแผงคอเลยนะครับผมแผงคอ ให้เขาแปลงให้นะครับแผงคอนะครับ แปลงใส่ของเว็บนะครับผม แล้วก็ ล้อ ล้อนี่ผมก็ซื้อเอานะครับเป็น ดี ดี ซี ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ นะครับผม แล้วก็ปั๊มนี่ก็จะเป็นของ วี อาร์ เลยนะครับผมจาน วี อาร์ ชุดหน้าเป็นของ วี อาร์ หมดเลยครับ แล้วก็ อ่า มาที่อันนี้อันนี้ประกับนะครับผม <laughs> ประกับเป็น อ่าตลาดทั่วไปครับของตลาดทั่วไป อันนี้ไม่มีคัดนะครับผมคันนี้ แล้วก็มาที่อ่าคาบูนะครับผม คาบูก็จะเป็นคาบูของแดดนะครับผมแดดนะ แล้วก็ ท่อกรองอากาศนะครับผม ผมไม่ได้ใส่ไส้อะไรนะครับ เปิดเลยครับดูครับ เปิดข้างในไม่มีอะไรเลยครับ จริงๆต้องต้องปิดไว้นะครับ การฝุ่นเข้าน้ำเข้าอะไรแบบเนี้ย ตอนที่ฝนตกอะไรแบบเนี้ยครับ <coughs> แล้วก็พักเท้านะครับผมพักเท้าก็จะเป็นของ อ่าของทำขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นงานสร้างนะครับของ ช่าง จ้าโอนะครับผมจ้าโอของแท้ต้องหัวฟูนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ คันเกียร์คันเกียร์นี่ผมก็จะตัดไปข้างหนึ่งนะครับผมตัด แล้วก็เหลือไว้แต่ข้างหน้า ก็ใช้งานได้ปกติครับงัดขึ้นงัดลง แล้วก็ ชุดหลังนะครับผม สวิงอาร์มก็เป็นของ โซนิกนะครับผมโซนิก แล้วก็มาแปลงใส่แล้วก็ตัดตรงหูชกเอ้ยไม่ใช่ตรง อันนี้ครับเพลา หูเพลานะครับผม แล้วผมจะตัดไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ตัด หลบล้อนะครับผมล้อมันกว้างเกินนะครับ ถ้าใส่ขอบเจ็ดถ้าใส่ขอบสิบหกก็ไม่ต้องตัดครับแต่มัน ผมไม่ค่อยชอบครับ <coughs> อันนี้เป็น โชค อะไรทั่วไปครับงาน ตลาดนะครับผม ไม่ยี่ห้อก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ผม ใส่เอาสวยครับใช้งานจริงไม่ได้ครับแก๊สไม่มีครับ กระปุกหลอก <laughs> อันนี้ผมก็จะใส่พักเท้าหลังด้วยนะครับผมพักเท้าหลัง <coughs> ก็ เป็นของโซนิกพักเท้าหลัง นะครับผม แล้วก็ดุมดุมล้อล้อหลัง ก็เป็นของโซนิกเหมือนเดิมนะครับผม โซนิก อ่า ไอพวกปั๊ม แล้วก็จานอะไรพวกนี้ชุดหลังก็เป็นของโซนิกหมดเลยนะครับผม โซนิกแล้วก็ต่อไปครับที่ท่อครับ ท่อ หนึ่งในตำนานนะครับผม ท่อ นะครับ สภาพก็ ไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้รถใช้งานครับไม่ได้แบบเอาไปลุยเอาไป แข่งเอาไปโดดอะไรเนาะก็ ยังไม่ได้ใส่ดำคงครับ จริงๆต้องใส่ดำคงเพื่อความแข็งแรงของคงนะครับผม แล้วก็ อืม ชุดไฟสายไฟ นี้ก็ต่อใหม่นะครับต่อไปอ่า ไฟหน้าอย่างเดียวนะครับผม หน้าปัด หน้าปัดนี่ก็เป็นของอ่าดีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผม ดีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอามาใส่ก็ได้กันเลยครับกับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับผม พอดีกันนะครับ ใส่กันได้เลย แล้วเก็บชุดไฟ สายฟงสายไฟก็เก็บเข้าข้างในหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดนะครับผม เป็นสวิตช์ดับเครื่องนะครับผมแล้วก็ มันเป็นสวิตช์ บีบแต่ครับบีบแต่ แต่ผมเอามาใส่เป็นสวิตช์ดับเครื่องนะครับผม คันนี้ไม่มีกุญแจครับ สตาร์ทได้เลยครับ ดูข้างในในยูบ็อกนะครับ โอ้มีลูกมะเฟืองด้วยนะครับ ผมก็จะเก็บอันนี้ กองนี้ ไม่ได้ใช้นะครับ ใส่เมื่อก่อนครับ นะครับ กล่องไฟอะไรพวกนี้ก็ มาไว้ในยูบ็อกจริงๆผมจะเจาะอ่า ไอตัวกรองอากาศเข้าข้างในนี่นะครับจริงๆ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าหัวเห็ดนะครับ กรองหัวเห็ด มาใส่ข้างในอีกที แต่ยังไม่ได้ทำเพราะผมไม่มีอุปกรณ์นะครับไม่มีเครื่องมือ ต้องใช้สว่านเจาะตรงนี้ครับเจาะเข้าไป ก็ตามนี้นะครับสภาพไม่ได้ล้าง ก็มารีวิวตรงอ่า บรรยากาศดีนะครับ ยอดดอยครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับผม โดยรวมก็สุดยอดครับบรรยากาศดี ดีดี ดูครับขาตั้งครับอันนี้รีวิวขาตั้ง ขาตั้งนี่เป็นขาตั้งคู่ครับขาตั้งหลังครับ ไม่ได้ ทำไม่ได้เชื่อมติดไว้ ก็คือตั้งใส่แล้วก็พิงใส่แบบนี้นะครับ ซึ่งผมหาขาตั้งยังไม่ได้ที่จะเอามาเชื่อมติดนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ขาตั้งที่ยาว แล้วก็ ถ้าจะต่อเองนะครับผมผมไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็เลย ทำไม่ได้ที่บ้านผมไม่มีไฟฟ้าไม่มีตู้เชื่อม นะครับผมก็เลยแบบต้องใช้แบบนี้ไปก่อน ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของผมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ